No, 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 no. อืม อืมอันนี้เลข นี่ค่ะ มมี ครับขอบได้ค่ะตาค่ะ นี่รถไฟแดงสีเขียว เดี๋ยวมันมาแล้วก็เริ่มรถ พีอ อันนี้ ที่เช่าดูอันนี้รถพี่คนติด โตเกียววินมารถตำรวจ รถรถว่าง อากาศ ผม ดีรถเนี่ยค่ะ ดูค่ะกิ๊กดูนะคะ